ายคนไม่ร่วมลงทุนในดีลนี้เพราะว่า Shark มองว่าขาดทุนเยอะเกินไป คุณอีวานก็ยังได้ข้อเสนอจาก Shark เควินมาโดยที่ข้อเสนอของ Shark เควินคือหุ้นจำนวน 50%จากที่ตอนแรกคุณอีวานมีการเสนอ 500,000 เหรียญต่อหุ้น 10%โดยที่ตอนแรกคุณอีวานไม่สามารถตัดสินใจในการลงทุนกับดีลข้อเสนอนี้ได้เพราะว่าเขามีนักลงทุนมากถึง 22 คน แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ตกลงกับดีลที่ Shark เควินเสนอมา แต่คุณอีวานมีความต้องการในข้อเสนออื่นๆเพิ่มเติมหลังจากที่มีการตกลงกับ Shark เควินไปไม่สุดท้ายแล้ว Shark เควินเปลี่ยนใจไม่ลงทุนด้วย
Okay, we'll do it.
He wants.
But
Oh, wait, there's more.
Yeah, he didn't include me.
I'll lose her number.
Him.
I can call her anytime I want her if I need her, and she'll come running.
Maybe, maybe not.
Well, do you have anything that you could add? I really think that.
That's it, Evan. I'm out. Get out of there. I'm gone.
จากกรณีนี้จะมองเห็นความไม่เด็ดขาดในการตอบรับดีลที่ได้มาจาก Shark และไม่สามารถโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าก่อนได้ดีลนี้จะเห็นเลยว่าต่อให้มีสินค้าที่ดี แต่ไม่มีการทำแบรนด์ไม่มีการวางกลยุทธ์ที่ดีใช้แต่ราคาส่วนลดในการดึงดูดลูกค้าแบรนด์ก็จะไม่ประสบความสำเร็จผู้ประกอบการที่ดีควรที่จะมีการวางแผนรู้จุดอ่อนของตัวเองในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดหาตัวช่วยหรือว่า partner มาอุดจุดอ่อนที่ตัวเองมี
I like your product. I'm going to buy your product, actually, but I'm not going to invest in your company today.